พี่น้อง Wo? Ja. พี่น้อง Da Maronen ชนุสิ ดอกน้อยๆ ตะกี้ตะแกะเห็นบ่จ้ะ นะ
Ja, guck, da waren auch schon Leute.
Ja. Ja. So. Ah, holst du, ich mach Film, oder?
Was?
Pilze holst du. So, schau mal, das von Maronen. So, die kleine Maronen, das schmeckt sehr gut.
Woher weißt du, dass das Maronen sind?
เอา Darling, ich kenne sie, ich hol jeden Jahr, übersehen ja schon. เอา Magst du Film? Halten.
Ach, Mann.
เอา เป็นจังซี่ Siehst du?
Nee, noch net. So, jetzt der.
So, Dose. Und ich gehe nach Thailand.
Wo ist Thailand?
Wenn ich gehe nach Thailand, nehme ich mit. Für die Cat.
Und vergiftst deine Tochter. Ach Gott.
ย่างต่อค่ะพี่น้อง So, komm. Das ist mal so schön, Wind. So. Oh, no, Darling. Darling. Langsam, ne? ค่ะ พี่น้อง อุ้ย กำลังออก กำลังงาม Ja. So. Mal weiter. Mal weiter. Ich bin an jetzt an Maronen und Steinpilze Anfang. Komm mal, ne? Also. Siehst du? Siehst du? Oh, oh, schön, ne? จ้า พี่น้อง เห็ดหน้าแลจ้า แต่ยายภาดาบ่เก็บเอามื้อนี้ เห็ดหน้าแล อู้ เห็ดออกหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าสไตล์พินทันได้พ้อ ทันเห็นเห็ดเผิ้งหวานจ้า มาเอาแอดพี่เถอะ เอามา พี่น้อง กินได้ปะเนาะ บอกแน่จ้า พุ้นน่ะ งามงาม ผู้ใดฮู้จักนะ เห็ดอีหยัง ซื่อหยัง ซื่อเห็ดนี่ นี่ ข้างหลังมันสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย นะ ได้หันดิ กริงเงิน กำลังหนุ่มๆ อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งซื่อๆ บ่กล้ากินดอก ยายภาดาบ่ฮู้ซื่อ บ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันขามันจะมีฮูเด้จ้ะ เป็นฮู เป็นฮู เป็นฮูแม่จ้ะ เป็นฮูเด้ ขามันบ่ตัน ขามันเป็นฮูจ้ะ บ่ฮู้ซื่อมันซื่อเห็ดอีหยัง ปะ ย่างต่อ ปิด เท้าปิด โอเค